สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ พามาดู การฝึก ยิงปืนใหญ่รักษาฝั่งนะครับ อยู่ฝั่งอันดามันครับ ครั้งที่แอดมินเป็นผู้บังคับกองร้อยครับ ที่ อันดามันครับ ภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือชุดศูนย์หน่วยการยิงครับกำลังคำนวณหลักฐานยิงให้กับปืนใหญ่ครับ จากนั้นก็ส่งหลักฐานยิงนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่การใช้กระสุนดินขับ นะครับส่วนบรรจุ นะครับ มุมกระดกของปืนนะครับ มุมทิศมุมยิงนะครับ หรือมุมหันมุมกระดกของปืน นะครับ ก็จะสั่งไปที่ ปืนนะครับ ปืนก็จะตั้งค่า จากนั้นก็จะทำการเกี่ยวเชือกกระตุกยิงครับ ลั่นไกไปครับ เมื่อกี้จะเห็นว่ามีการเกี่ยวเชือกกระตุกแล้วก็รอยิง ก็คือรอเวลาสั่งนะครับ เพราะว่าเรายิงเป้าเคลื่อนที่นะครับ จะต้องมีการยิงดักหน้า เมื่อยิงไปแล้วก็จะมีการสำรวจตรวจสอบทำความสะอาดอาวุธ ทำความสะอาดรังเพลิงครับ นะตอนนี้เรายิงมุมกระดกสูง นะครับคนกระดกจะทำการกระดกปืนลงครับ ซึ่ง เป็นการกระดกลงเพื่อช่วยสำหรับการบรรจุ นะครับ ให้สามารถทำการบรรจุกระสุนได้ง่ายขึ้นครับ ก็เป็นระบบแมนนวลล้วนๆนะครับ ก็อาจจะดูช้าหน่อยนะครับ ระบบแมนนวลนะครับ เป็นการใช้กระสุนชนิดแยกบรรจุด้วย ใส่กระสุนไปแล้วดินขับไปแล้ว นะใส่ปิดไพรเมอร์นะครับ ปิดเครื่องลั่นไกนะครับ จากนั้นก็เกี่ยวเชือกกระตุกรอเวลาสั่งยิงครับ เพราะเรายิงเป้าเคลื่อนที่ครับต้องมีการยิงดักหน้าคำนวณเวลาล่วงหน้าครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำการยิงครับ สถานที่ยิงก็อยู่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีลำลูครับ บริเวณอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ ติดกับ ทะเลเลยครับ ฝั่งอันดามันครับ นี่ครับสมัยที่เคยเป็นผู้บังคับกองร้อย นะครับ ฝึกยิงอาวุธ นะครับประจำปีครับฝั่งอันดามัน เมื่อยิงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการทำความสะอาดรังเพลิงทุกครั้งครับ เพื่อลด ความร้อนของ อุณหภูมินะครับ จากรังเพลิงนะครับ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดไปในตัวนะครับ มีการตรวจสอบระยะถอยของปืนนะครับ เพื่อการบรรจุกระสุนนัดต่อไป ยิงหลายนัดหน่อย นะครับทำการ เกี่ยวเชือกกระตุกรอแล้วครับ เราใช้เชือกกระตุกยิงนะครับ ยาวประมาณ 2 เมตรครึ่ง ครับ ปืนที่ใช้เป็น GHN 45 A1 นะครับ ปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้งขนาด 155 มิลลิเมตรนะครับ รุ่น GHN 45 A1 หน่วยประจำการในกรมรักษาฝั่งที่1นะครับ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือ ตรงนี้ก็จะมี หน่วยที่ตั้ง คือกองพันรักษาฝั่งที่11ครับอยู่ฝั่งอันดามันครับ เราดูแลฝั่งอันดามันทั้งหมดนะครับในการป้องกัน ฝั่งทะเลนะครับ ป้องกันภัยคุกคามที่มาทางทะเล นะครับต่อชายฝั่ง โดยมีระยะรับผิดชอบนะครับประมาณ 40 กิโลเมตรปืนยิงนะครับ อันนี้ให้ดูการยิงก่อนครับเดี๋ยวไปดูกระสุนตกนะครับแต่ละนัดก็จะเป็นยังไง มาดู กระบอกนี้บ้าง กระบอกนี้มีการบรรจุ ด้วยไม้รุนกระสุนครับ ก็จะมีการบรรจุอยู่2แบบคือใช้เครื่องบรรจุนะครับ กับไม้รุนกระสุน กระบอกนี้ น่าจะมีปัญหาเรื่องระบบลมครับ มาดูอีกอันหนึ่งครับพี่น้องร่วม ครับ ฝึกด้วยกันครับ ATMG ของนย.ครับ ไปยิง ร่วมกันครั้งแรกที่ฝั่งอันดามันครับนี่ครับ ATMG ของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินครับ เป็นปืนใหญ่อัตราจรล้อยางครับ เคลื่อนที่ได้ด้วย ครับตัวเองนะครับแล้วก็สามารถตั้งปืนลงทิศแบบอัตโนมัตินะครับ มีการคำนวณหลักฐานยิง นะครับ ด้วยระบบอัตโนมัติครับ ง่ายนิดนึงครับ อันนี้เป็นระบบแมนนวลล้วนๆครับแมนนวลล้วนๆนะครับ แมนนวลก็ มีผลดีผลเสียแตกต่างกันไปครับ ในเรื่องของการบำรุงรักษา การใช้งานจะง่าย นะครับเพราะว่าไม่มีส่วนของระบบเครื่องยนต์หรือว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะซ่อมทำง่ายนะครับ ใช้ระบบแมนนวลแต่ก็จะ ทำให้เกิดความล่าช้า ความคล่องตัวก็น้อยลง แต่ภารกิจของเรานะครับ support ได้ครับไม่มีปัญหา นะครับในการยิงป้องกันภัยคุกคามทางทะเล โดยยิงเรือนะครับยิงเป้าเคลื่อนที่ ป้องกันฝั่งนะครับภัยคุกคามที่เป็นเรือ นะครับ ที่จะเข้ามาระดมยิงฝั่งเข้ามา โจมตีนะครับหรือจะเข้ามาอิทธิพลขึ้นบก อะไรประมาณนี้ก็ กองทัพเรือเราก็จะมีหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับจะมี อาวุธที่มี นะครับ อานุภาพทรงคุณภาพ เป็นอาวุธที่ ยิงแม่นยำครับ หนักนะครับ โจมตีรุนแรงนะครับ แล้วก็ใช้ อำนาจการยิงที่สูง ATMG ของนย. ยิงร่วมกันครับ ตอนนั้นปี อาจจะปี หลายปีแล้วครับ ที่แอดมินได้ไปเป็นผู้บังคับกองร้อยนะครับ อยู่ที่จังหวัดพังงาครับตอนนั้น มาดูกันครับ ตอนนี้บรรจุเรียบร้อยนะครับ รอสั่งยิงครับ รอเวลาสั่งยิงครับทำไมต้องรอเวลาสั่งยิงเพราะว่าเป้าที่เราใช้ยิงเราทำการคำนวณดักหน้าครับ ล่วงหน้า ก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่ นาวิโยธินนะครับได้เอา ปืนอัตราจรล้อยางขนาด 155 มิลลิเมตรนะครับ ATMG นะครับมาร่วมการฝึกยิงอาวุธนะครับในครั้งนี้ โดยการใช้กระสุนจริง เป็น อาวุธนะครับที่ทำการวิจัยโดยกองทัพไทยครับ ATMG เนี่ยนะครับ ของไทยเราเองนะครับ โดยการ ใช้ความร่วมมือกันระหว่าง ประเทศอิสราเอลครับ ในการวิจัยเรื่องตัวปืน แล้วส่วน รถยนต์นะครับเราก็ใช้รถ ที่ หาได้ในท้องตลาด ซื้อมาประกอบนะครับทำเป็นการวิจัยร่วมกันกับกองทัพอิสราเอล นี่ครับ เราบรรจุได้ทั้งแบบแมนนวลนะครับก็คือใช้ไม้ลุนกระสุน นะครับแล้วก็ด้วยเครื่องบรรจุ นะครับ เครื่องบรรจุก็จะใช้ลมครับที่ถังอากาศ มาดู นะเป้านะครับเนี่ยที่เห็นอยู่นี่คือตรวจการจาก UAV นะครับ ดูการยิงนะครับดูเป้าหมาย นะครับที่ยิงมาเมื่อกี้นะครับว่ามา อาจจะตรงเป้าไหมครับ นะครับเนี่ยครับ บางนัดก็ไม่ตรงบางนัดก็ นะครับก็จะนะครับตรงเนี่ยครับก็ใกล้เป้านะครับนี่อาจจะเป็นการปรับการยิงครับ ปืนใหญ่นะครับยิงทุกครั้งจะต้องมีการปรับการยิงก่อนครับยิงทีละนัดนะครับเพื่อ นะครับหานะครับ หาค่าแก้นะครับ หาค่าแก้ของกระสุนให้ตรงกับเป้ามากที่สุดนะครับก่อนที่จะใช้ยิง นะครับทั้งกองร้อยนะครับ เราจะยิงเนี่ยเราใช้อานุภาพใช้ ความรุนแรงจากการยิงเป็นกองร้อย นะครับคืออำนาจการทำลายการจู่โจมที่รุนแรง ช้านะครับแต่รุนแรงนะครับก็คือเหมือน ช้าแต่หมัดหนักครับ นะครับช้าแต่หมัดหนัก ยิงไป เมื่อกี้ตกนะครับน่าจะประมาณไม่เกิน100 เมตร นะไม่เกิน100 เมตรนี่ก็ถือว่า นะครับสามารถที่จะ นะยิงเป็นกลุ่มกระสุนได้ครับ อันนี้จากโดรนครับจากโดรน มาดูอีกภาพหนึ่งครับ อันนี้จากกล้อง thermal นะครับ หรือกล้อง รังสีระยะไกลครับ นี่ครับ ถือว่าตรงเป้าครับ ตกไปข้างหลังนิดหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ โดนครับ อย่างเงี้ยโดน ถือว่าโดนครับ นะครับ ถือว่าโดน นะครับ นะครับเป้าหมาย นะครับ เป้าหมายหายไปแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อยิงถูกเป้าแล้วนะครับ ตรงเป้าแล้วก็จะทำการยิงเป็นกองร้อยนะครับ เป็นกองร้อยนะโดยจะถล่มไป นะครั้งละ6กระบอก กองร้อยหนึ่งก็มี6กระบอกนะครับ เราก็ถล่มกันนะครับ มาดูกันครับ นี่ครับถล่มเลยครับ ถล่มเลย นะครับ พอโดนเป้าแล้วก็ถล่มเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกมุมหนึ่งของ โดรนครับ หรือ UAV ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ แม่นมากครับ เต็มเต็มครับ เป้าทุ่นลอยน้ำนะครับ ห่างประมาณ10 กว่ากิโลครับ จากชายฝั่งนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ